พี่น้องจ้า เบิ่งดอกไม้งาม สีมะเหมี่ยว แดงอมชมพู สวยมากๆ เลยค่ะ อู้ เห็นดอกไม้งามบ่ได้พี่น้องจ๋า มันสดชื่น ถ่ายมาให้เบิ่ง นี่ขอสัมผัสแหน่ เขาเจ้าปลูกไว้เนี่ยข้างทางนี่แหละ ต้นนี้หยังพี่น้องจ๋า นี่ชื่อว่าหยัง <laughs> ก็บ่จักชื่อ รู้แต่ว่ามันงาม ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง นอกจากต้นนี้แล้วอีกต้นหนึ่งอีก นี่ค่ะ น่ารักมากเลย ทั้งสวยทั้งน่ารัก อู้ พี่น้องจ๋า มันงาม สวยไหมพี่น้อง โอ้ มันแน่ คือดอกบัวล่ะพี่น้องจ๋า สีก็งาม ไป พาย่างไปเฮ็ดงานพี่น้อง จอดรถไว้ในซอยนี่แหละจ้ะ แล้วก็ <coughs> เดินไป โอ้ จะแม่นลำบาก บ่มีหม่องจอดรถนี่ลำบากพี่น้องจ๋า นู่นค่ะ ตรงนั้นป้ายรถเมล์ใช่ไหม ถ้าเดินมาโน้นนะ เดินมาโน้นนะ ค่ะ เดินมาตรงนี้นะทุกคนนะ เขาปลูกดอกทิวลิปนะ เนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมคะ ข้างหน้า <laughs> กำลังบานเลยนะ ดอกทิวลิป นี่ค่ะ อู้ ดอกทิวลิป กำลังบานพี่น้องจ๋า ข้างมันเนี่ย บ้านหลังข้างหน้าเรานี่แหละที่เขาปลูกอ่ะ ก็จะปลูกทุกปีตรงเนี้ย ปลูกนิดเดียว เพื่อให้เป็นแบบประชาชนคนเดินผ่านได้ชมเนาะ บางวันก็เดินเนาะ แต่วันนี้อากาศไม่ดีนะทุกคนเนาะ อากาศไม่ดีแล้วก็ <coughs> จะต้องแบบขับรถมาเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่ขับมาเพื่อนก็ไปส่ง ก็เกรงใจเขา คือเพื่อนเขามีที่จอดรถไง ก็จะเป็นวันที่เขาแบบ เขาปิดร้านแล้วเขาได้ที่จอดรถเนาะ ถ้าวันไหนเราปิดร้านเราก็ได้ที่จอดรถค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้ปิดร้านเนาะ แล้วก็ เห็นไหม เขาก็ อ๋อ ตรงนี้ก็ว่างเนี่ย เขามาที่ บางทีเราก็มาจอดตรงนี้ แต่ว่ามัน บางทีมันไม่ว่างเนาะ คนนี้โชคดีเนี่ย เขาเพิ่งมาถึงเนาะ นี่กำลังจอดอยู่ โอเค มันก็มีไม่ จอดได้ไม่กี่คัน ใครมาก่อนก็จอดก่อนเนาะ นี่ค่ะ ยังมีว่างอยู่หนึ่งที่ อันนี้ก็จอดแบบ แทนที่จะจอดแบบเข้ามาอีกนิดนึงก็ได้นะ ต่อเนื่องกันจะได้แบบได้หลายคัน แล้วเราจอดในซอยตรงเมื่อกี้นี่ โอเคค่ะทุกคน <coughs> ค่ะ เดินชมดอกไม้แล้วก็เดินชมบรรยากาศ <laughs> ในซอยออกมาแล้วก็ ไปทำงานกันเนาะ วันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ อากาศที่นิวซีแลนด์มันหนาวเนาะ มันฝนตกเมื่อคืนฝนตกหนักมาก นี่ค่ะ ต้นไม้กำลังออกดอกนี่ค่ะ อีกต้นหนึ่ง สวยไหมทุกคน นี่ค่ะ สวยมากเลย โอเค ทุกคนคะ จะให้ดูหน้าตากล้องนะ ใกล้จะถึงแล้วนะที่จอดรถ เราจะให้ดูหน้าตากล้อง โอ้ my god สะพายกระเป๋านะ สองข้างนะ สองข้างสองไหล่นะคะ <coughs> แล้วก็ใส่หมวกนะ เพราะว่าฝนตกเนาะ ตอนเย็นก็ต้องเดินกลับเนี่ย เดินไปหารถ <laughs> โอเค คือบางทีเรามาเอารถมาจอดนี้เราก็รู้สึกแบบ เราต้องย้ายทุกๆ 2 ชั่วโมงอะ บางทีเราก็คิดว่าเราอะทำไม่ถูกต้องหรอก เราก็เลยแบบตัดสินใจไปจอดเนาะ จอดข้างนอกเนาะ นี่ค่ะ ที่จอดรถมาถึงแล้ว โอเค คุณผู้ชม นี่ <laughs> หน้าตากล้องพี่น้อง ใส่หมวกได้เนี่ย เพราะว่าฝนตก <laughs> เผื่อตอนเย็นหลังเลิกงานเนาะ ฝนตกก็จะได้แบบ คือมันไม่มี ถ้าถือร่มมันยิ่งลำบาก เพราะว่าถ้าลมมาอย่างเงี้ย ถือร่มไม่ได้หรอก ใส่หมวกดีกว่า <coughs> พี่น้องอย่าไปเฮ็ดงานกันเด้อ ไทยเมืองซื้อดอกไม้งาม ตอนนี้กะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ สิงหา 20 31 วันที่ 1 ก็เป็นฤดูเริ่มต้นวันที่ 1 กันยายนก็เป็นสปริงนะคะทุกคน โอเค <gasps> ลมมา โอเคค่ะ ตอนนี้ก็จะ 9 โมงแล้วนะ เรามาสายกว่าเพื่อนทุกครั้งเลย เพื่อนเขาบ้านอยู่ไกลเฉยๆ บ้านอยู่ไกลเขามาถึงก่อน โอเค ได้พี่น้องเขาไปเฮ็ดงานกันเด้อ ขอให้มีความสุขในวันหยุดเด้อ ผู้ใดอยู่บ้าน ผู้ใดไปเที่ยวก็มีความสุข ผู้ใด <coughs> เฮ็ดงานก็ได้เงินเยอะๆ บ๊ายบาย